สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Chimeraland อีกเช่นเคย ก็คลิปนี้ผมจะมาลงดันรับไข่วาฬนะครับ เป็นวันที่ 3 แล้ว ซึ่งก่อนที่ผมจะไปลงดันรับไข่วาฬเนี่ย วันนี้ตัวเกมมีการอัปเดตโค้ดใหม่มานะทุกคน กดไปที่ perk เลย แล้วก็ไปที่อีเวนต์ตรง Redeem CD Key เนี่ยทุกคน กดไปจะมีการให้ใส่โค้ดนะ
Wow.
ซึ่งให้ใส่โค้ด 100 celebration นะทุกคน กด confirm เลยเนี่ย เราจะได้รับโซทองนะทุกคน นี่แอดมินแจก 50,000 แล้วก็แจก 500 เศษ แล้วก็มาเป็นกล่อง ได้รับโซทองมา นี่คือแจกทุกคนเลยนะ คนละ1เม็ด อันนี้ก็ไปใส่รับกัน โอเค แล้วก็เดี๋ยวผมทำการลงดันเลยแล้วกัน ไปที่เมนู Incident นะ แล้วก็มาที่ยังรูน กด Start Match เลย โอเค ซึ่งโอเค ผมดูก่อนนะ อยู่ไหน โอเค อยู่นี่นี่เอง เม็ดม่วงเนี่ย ถ้าเกิดเราลงดันเนี่ย3วัน เราจะได้รับมา3เม็ด กดฟิลมาเลยทุกคน เนี่ย สามารถแลกเป็นไข่แดงได้ ใช้500นะ ในการกดฟิลไป ประมาณนี้ เป็นไข่คลาดูนนั่นเองโอเค ตอนนี้คนในกิลด์ผมก็น่าจะมีคนฟักอยู่ โอเค
Wow.
เดี๋ยวผมทำการฟักเลยแล้วกัน โอเค อาจจะใช้เวลานิดนึงนะ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนที่ฟักเสร็จแล้วกัน โอเคครับ ตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลาที่ฟักไข่วาฬเรียบร้อยแล้ว ก็ไปดูกันเลย นี่อยู่นี่นะ ตอนนี้เป็นวาฬเป็นคลาวดูอยู่นะ ชื่อของมัน เป็นร่างหนึ่งอยู่ ซึ่งออฟก็ ตันอยู่ที่ 45 นะ ผมอาจจะยังไม่ปั้นนะ เดี๋ยวรอ เราข้ามขั้นมัน ทีเดียวก่อน โอเค ตัวเล็ก ตัวก็จะเป็นแบบนี้เลย เหมือนจะไม่สามารถขี่นะ ได้นะ เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวเรียกออกมาก่อน ไม่สามารถขี่ได้นะทุกคน อาจจะขี่ได้อีกทีตอนที่เราข้ามขั้นนะ ตอนนี้อาจจะยังอ่อนๆอยู่
Wow.
ตอนนี้ก็เป็นตัวขั้น C อยู่นะ ตอนนี้ ถ้าเกิดมันข้ามขั้นเป็นขั้นที่2เนี่ย ก็น่าจะขึ้นไป B แล้วก็ขั้น3อาจจะขึ้นไป A ซึ่งผมก็ต้องไปลงเอายา อีโวต่อ อีก 10 วันเลย ถึงจะสามารถ อีโวได้ แล้วก็เป็น อีโวขึ้นขั้น3 อีก 15 วัน ถึงจะได้นะ ก็เดี๋ยว มาทำคลิปรีวิวให้ดูอีกทีแล้วกัน ตอนนี้ก็เอาวางขั้นแรกไปก่อน ส่วนกล่องที่มันแจกมาเนี่ยก็เป็นกล่องโซกดใช้ไปเลย นี่ได้รับมาแล้ว โซฟรี1เม็ดนะ เอาไปครับอาวุธได้ โอเค คลิปนี้ผมก็มีแค่นี้แหละ มาลงดัน เก็บวาฬให้ทุกคนดู บ๊ายบายครับทุกคน